PM 2.5 คืออะไร ทำไมต้องกลัว PM 2.5 คือฝุ่นละอองขนาดเล็กไม่เกิน 2.5 ไมครอน ขนาดประมาณ 1 ใน 25 ของเส้นผ่านศูนย์กลางของเส้นผมมนุษย์ หรือครึ่งหนึ่งของขนาดเม็ดเลือด ซึ่งไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า และขนจมูกของมนุษย์ไม่สามารถกรองได้ เข้าสู่ร่างกายได้ทั้งทางปากและจมูก แพร่กระจายเข้าสู่ทางเดินหายใจ กระแสเลือด และแทรกซึมสู่กระบวนการทำงานของอวัยวะต่างๆในร่างกายทำให้เพิ่มความเสี่ยงเป็นโรคเรื้อรังและมะเร็ง โรคหลอดเลือดสมอง โรคปอดบวม โรคหัวใจขาดเลือด โรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง มะเร็งปอด PM 2.5 เกิดขึ้นจากการเผาในที่โล่ง การคมนาคมขนส่ง การผลิตไฟฟ้า อุตสาหกรรมการผลิต และการรวมตัวของก๊าซอื่นๆในบรรยากาศ มีฝุ่นละอองมากในพื้นที่ย่านเขตเมือง ย่านเศรษฐกิจ และเขตก่อสร้าง โดยปกติแล้ว ฝุ่นขนาดใหญ่จะตกลงสู่พื้นตามแรงดึงดูดของโลก แต่ฝุ่นละอองขนาดเล็กไม่เกิน 10 ไมครอน PM 10 และฝุ่นละอองขนาดเล็กไม่เกิน 2.5 ไมครอน PM 2.5 จะสามารถลอยอยู่ในชั้นบรรยากาศได้นาน และปะปนกับมลพิษอื่นในอากาศ องค์การอนามัยโลก WHO กำหนดให้ PM 2.5 จัดอยู่ในกลุ่มที่ 1 ของสารก่อมะเร็ง ตั้งแต่ปี 2556 อีกทั้งยังเป็นสาเหตุให้ 1 ใน 8 ของประชากรโลกเสียชีวิตก่อนวัยอันควร ไทยไม่ใช่ประเทศเดียวแล้วต่างประเทศจัดการยังไง เกาหลีใต้ รัฐบาลสั่งปิดโรงไฟฟ้าถ่านหินในเกาหลีใต้ 8 แห่งชั่วคราว เพื่อลดมลพิษทางอากาศ หลังจากที่เคยสั่งปิดโรงไฟฟ้าถ่านหินชั่วคราวเป็นเวลา 4 เดือน ในช่วงฤดูใบไม้ผลิ และยังมีแผนจะปิดโรงไฟฟ้าถ่านหินโรงเก่าถาวร ภายในเดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2563 เพื่อลดมลพิษทางอากาศ เมืองโคเปนเฮเกน ประเทศเดนมาร์ก เมืองส่วนใหญ่ในเดนมาร์กเริ่มทยอยหยุดใช้รถยนต์มาเป็นเวลากว่า 10 ปีแล้ว เพื่อทำตามนโยบายเมืองที่มุ่งจะเป็นเมือง carbon neutral หรือเมืองที่มีกิจกรรมการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สุทธิเท่ากับศูนย์ภายในพุทธศักราช 2568 ในไทยเอง อธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตร ก็ได้เตรียมทำฝนหลวงจากพื้นที่รอบนอกกรุงเทพ ล้างฝุ่นกรุงเทพและในบางพื้นที่เช่น สีลม ก็มีการเริ่มฉีดน้ำล้างฝุ่นบ้างแล้ว อยู่ในพื้นที่ที่มีอากาศบริสุทธิ์ถ่ายเท ถ้าต้องออกไปข้างนอกให้ใส่หน้ากากอนามัย ติดตั้งแผ่นกรองอากาศที่บ้าน กินอาหารและเครื่องดื่มที่มีวิตามินซี E และโอเมก้า 3 สูง แต่เมื่อหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ต้องป้องกันด้วยหน้ากาก แต่หน้ากากอนามัยทั่วๆไปที่เรามักใช้เวลาไม่สบาย เป็นหวัดลักษณะเป็นเยื่อกระดาษหรือผ้า ไม่สามารถใช้กันฝุ่นพิษฝุ่นละอองที่มีขนาดเล็กกว่า 3 ไมครอน อย่าง PM 2.5 ได้ หน้ากากที่แนะนำก็คือ หน้ากากอนามัยชนิด N95 สามารถป้องกันฝุ่นละอองและเชื้อโรคที่มีขนาดเล็กได้ถึง 0.3 ไมครอนเลยทีเดียว